อาลัว ขนมที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นหูกันดีนะคะ โดยส่วนตัวนะคะก็ชอบทานด้วยล่ะค่ะ ข้างนอกจะแบบกรอบๆนิดนึงนะคะ ส่วนข้างในก็จะแบบหวานมันแบบนัวๆ ไม่ทราบว่ามีท่านไหนที่ชอบทานอาลัวกันบ้างคะ วันนี้ไม่ได้มาชวนไปทานอาลัวกันนะคะ วันนี้ทางช่องเราจะนำเรื่องราวของอาลัวพระเครื่อง ที่กำลังฮือฮาในโลกโซเชียลมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วก็เจอบทความมาหลายที่ค่ะที่เขียนว่า อาลัวพระเครื่อง สวยงามสร้างสรรค์ หรือสะเทือนใจชาวพุทธ เป็นกระแสที่กำลังถกเถียงกันอยู่ในโลกโซเชียลขนาดนี้เลยนะคะ เกี่ยวกับประเด็นอาลัวพระเครื่อง ซึ่งก็มีฝั่งหนึ่งที่ชื่นชอบในความสร้างสรรค์และความสวยงาม ส่วนก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ แสดงความเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ เป็นการลบหลู่ศาสนา เรื่องราวเริ่มต้นจากการแชร์ภาพอาลัวพระเครื่องค่ะ ซึ่งเป็นขนมไทยจากร้านมาดามชุบ ที่ทำขนมอาลัวให้มีรูปลักษณ์เป็นแบบพระเครื่อง หลากหลายสีสันและก็หลากหลายรูปแบบด้วยนะคะ จำหน่ายในราคากล่องละ หนึ่งร้อย บาท โดยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะจากผู้ที่ชื่นชอบขนมหวานและรูปลักษณ์ที่แปลกใหม่ และมีผู้ติดต่อเข้าไปสั่งขนมเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ จากนั้นค่ะก็มีการแชร์ภาพอาลัวพระเครื่องออกไปในโลกโซเชียล ซึ่งมีการแสดงความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่าย เริ่มจากผู้ที่ชอบในความแปลกใหม่ เห็นว่าทางร้านมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถดัดแปลงขนมไทยดั้งเดิม ให้มีรูปลักษณ์ที่แปลกใหม่ เป็นที่ดึงดูดใจลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนอีกด้านก็มีการแสดงความคิดเห็นว่ารับไม่ได้กับการทำอาลัวรูปพระเครื่อง การนำสิ่งที่คนเคารพบูชามาทำเป็นอาหารแบบนี้ ถือว่าเป็นการลบหลู่พระศาสนา บางก็เชื่อว่าพระเป็นของสูง สำหรับคนที่นับถือพุทธแล้ว คิดว่าเป็นการไม่สมควรที่ทำแบบนี้ค่ะ ทางด้านสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ชี้แจงว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม และไม่สมควรทำขนมอาลัวรูปพระเครื่อง โดยจะเตรียมการทำหนังสือชี้แจงไปยังร้านขนมดังกล่าว ว่าทำไม่ได้และไม่สมควรทำ เพราะรูปพระเครื่องถือว่าเป็นวัตถุมงคล เครื่องสักการะบูชาพระพุทธเจ้า ส่วนพระมหาไพรวัลย์นะคะ ท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นผ่านเพจส่วนตัวว่า ไม่คิดว่าเป็นเรื่องลบหลู่อะไร เรามักรับกันไม่ค่อยได้หรอกกับเรื่องลักษณะนี้ แต่เรารับได้ถ้าพระเครื่องเหล่านี้จะถูกปั๊มออกมาวางขายเป็นตะกร้าตะกร้า องค์ละห้าบาทสิบบาท เรารับไม่ได้ที่พระเครื่องจะกลายมาเป็นขนม แต่เรารับได้ถ้าพระเครื่องจะกลายเป็นสินค้ามีราคา ซึ่งคนจะซื้อขายกันเหมือนเพชรพลอย ในราคาหลายล้าน กินไม่ลงก็ซื้อไปเก็บไว้บูชาได้นะ อันนี้พูดจริง อย่างน้อยคนทำก็กล้าคิดกล้าทำ ในช่วงโควิดแบบนี้ ถือว่าเข้าใจหาวิธีในการเรียกลูกค้า จริงๆจะว่าไปแล้ว เหรียญก็ยังมีสองด้านนะคะ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่าน เมื่อเพื่อนๆฟังคลิปนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ สำหรับร้านมาดามชุบนะคะ ตั้งอยู่ที่ห้องแถวไม้ ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองค่ะ เลขที่ สี่สิบห้า หมู่หนึ่ง เทศบาลตำบลบางนกแขวก อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เปิดขายขนมอาลัว ลูกชุบ คุกกี้ และขนมไทยอื่นๆ ในรูปแบบสวยงามแปลกตา และมีความหลากหลายค่ะ และก็ยังเปิดคอร์สสอนทำขนมไทยแบบออนไลน์ด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็คือเรื่องราวอาลัวพระเครื่อง ที่เป็นกระแสถกเถียงอยู่ในโลกออนไลน์ในขณะนี้ ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ขอบคุณภาพสวยๆ จากเพจมาดามชุบนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งติดตามกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพราะทางช่องเรายังมีคลิปดีๆอีกเพียบเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ